ดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมรถเช่นเคยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเกมโปรครับ ผมก็ทำการซื้อรถไปหมดทุกคันแล้ว ผมโหลดเกมโปรมาจาก YouTube เนี่ย นี่ครับ โอ้ยเร่งแสงหน่อยแสงมืดแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ เอ้ย ต้องเลื่อนช้าๆ เดี๋ยวดูไม่ทัน <laughs> นี่ก็เป็นสายด่วนสำหรับเด็ก ผู้พิชิตวงดวงเอ้ย ผู้พิชิตดวงจันทร์ จรวดก็มีครับนี่ รถกลายพันธุ์รถหรูโอ้ยมีคนนั่งข้างหลังด้วยเว้ย แล้วก็รถเลื่อน เดี๋ยวผมเลื่อนหาก่อนว่าผมจะเล่นรถอะไรวันนี้ รถ10 ล้อดีกว่า10 ล้อหรือ6 ล้อนี่ รถบรรทุก แล้วผมก็จะใช้ด่านโคลนครับ กดเริ่มไปเลย นะครับไปแล้ว มันจะแรงไหมเนี่ย โอ้ไปไปไป อันนี้น้ำมันน่าจะไม่จำกัดนะครับ ที่ผมเล่นมาน้ำมันไม่เคยหมดเลย โอ้ยจะขึ้นไหวไหมลูกพี่ขึ้นหน่อย ไป ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้น ไป ขึ้นแล้วพี่น้อง ไปครับ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย เสียงรถดังมากเลย ไม่รู้คราวนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ อย่าติดนะอย่าติดนะขึ้นเรื่อยๆ ไปไปขึ้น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  ไปพี่น้องไป โอ้โคลนติดรถโคตรเยอะ จะขึ้นได้ไหมเอ่ยเอาได้เว้ย ได้หรือเปล่า ได้ขึ้นไม่ได้ถอย โอ้ยคันนี้ไม่แรงเลยเว้ย ขึ้นแล้ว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  ผมขอเปลี่ยนรถใหม่แล้วกัน รถนี้มันแรงไม่ค่อยดีเลย อะไรเนี่ย นี่เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นรถคันนี้ดู เล่นรถคันนี้ก็จะไปวิ่งทางด่วนครับ เดี๋ยวไปหาทางด่วนกัน นี่ทางด่วน กดเริ่มเลย โอ้ย เสียงเครื่องอย่างโหด ไป <laughs> ยกล้อ ไปเรื่อยๆ ขึ้นสูงแล้วจะขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม เอาไหวเว้ย แจ๋วแจ๋ว แรงใช้ได้ครับรถนี้ เป้าหมาย 900 เมตร โอ้โห เกือบ ยกล้อไปเรื่อยๆ สบายสบายรถคันนี้ ขึ้นเนินสูงแล้ว ขึ้นเขาแล้ว ก็ได้เงินเยอะ 500 ขึ้นเขาเรื่อยๆ ครับ โอ้ย เกือบไม่ไหว โอ้ ได้เว้ย ปั้ง โอ้โห โบนัส โอ้โห ได้โบนัสเยอะมาก เป้าหมายต่อไป 1,500 ไปแล้วไป ขึ้นเนินสูงแล้วจะขึ้นไหวไหมเอ่ย โอ้ย คว่ำ โอ้โห คว่ำอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ให้กับช่อง AOM TV นะครับ เป้าหมายของผมคือ 300 ซับครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย